สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูตำซั้วหอยนาค่ะพี่น้องใส่ผักกาดจองใส่ข้าวปุ้นเผ็ดๆซวงๆเลยค่ะมื้อนี้ใส่บักกอกพร้อม มาจากแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ขอกินก่อนคำหนึ่ง ผักแก้ม มะระขี้นก กินแกล้มกับอันนี้ หนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง หอยนาโลหนึ่ง สั่งแบบว่าอันหอยนาขัวนะจ๊ะพี่น้องหอยนาจำศีล บ่ได้กินโดนแซ่บๆพี่น้อง กรุบๆ ลืมปิดประตูครัว <laughs> ฝูงบินต่ำเข้ามา แซ่บคักพี่น้อง นัว มะระขี้นก กรอบๆ พี่น้องถามอยู่ว่า ไม่ค่อยเอามะระขี้นกมาเลยช่วงนี้ ลางเทื่อมันแก่ก็บ่อยากเอามานะพี่น้อง เอามาก็ยำบ่ได้ เอาถิ่ม เสียดาย แต่ว่าถ้ามื้อใดอ่อนๆ จั่งซี้ ใหม่ๆ จั่งซี้ มันก็จัดมาอยู่จ้ะ ยำกรุบๆ แซ่บๆ พี่น้อง เห็นเขาเอาไปอ่อมกันเนาะพี่น้อง ก็เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ หอยนานี่ เนื้อหลาย บ่หยาบ แล้วก็บ่ต้องเอาตาออก แซ่บพี่น้อง ยำกรุบๆ ไผมักกินหอยนากะคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ว่าเอามาเฮ็ดเมนูหยังเนาะจ้ะ ส่วนมากกะเห็นแต่เอามาลวก เอามาต้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กับตำเนาะพี่น้อง แต่ว่าหมวยไปเห็นช่อง บางช่องเพิ่นเอามาอ่อมเนาะค่ะ เออ เป็นตาแซ่บ เทื่อหน้าต้องลองเนาะพี่น้อง อร่อยมาก อุ๊ย หอยบ่ทันตาย มื้อนี้สิตำนัวๆ พี่น้อง ใส่บักกอกนำ พริก <coughs> พริกอยู่ข้างหลังพี่ เต็มหนึ่งพี่น้อง ใส่บักพริกสองกำ ย้านบ่ส่วง <coughs> กำใส่กำใส่เนาะพี่น้อง พริกแห้งพร้อม แซ่บ โอ้ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง แซ่บ บ่ได้กินโดน ยำกรุบๆ เลยพี่น้อง หอยนานี่ อีกจักหน่วยหนึ่งเนาะ เผ็ด เผ็ดแซ่บพี่น้อง ลืมเอาน้ำมา แถม โอ้โห นะ <laughs> ออกได้เบิดเลยตัวนี้ เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ตำซั้วหอยนาเผ็ดๆ แซ่บๆ พี่น้อง นัวๆ เลยจ้ะ หอยนาโลหนึ่ง หมวยเอามาตำใส่ข้าวปุ้นนำ ใส่ผักกาดจองจักหน้อยหนึ่ง กินแกล้มกับหนังไก่ทอดเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจหนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ อันนี้ตัวนี้ถุงนี้ 200 กรัมเด้อพี่น้อง 89 บาท ถ้าผู้ใดสั่งห้าถุงส่งฟรีเด้อค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ